กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แถลงข่าวจัดงาน TMF Media Innovation Award 2021 ภายใต้แนวคิด Creativity Sustainability Future เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและประกาศผลงานนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประจำปี 2564 ณ ชั้น 8 กระทรวงวัฒนธรรม ภายหลังได้เป็นประธานแถลงข่าวจัดงานและร่วมเสวนากับประธานคณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อนุกรรมการกองทุน นายกสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทย และรองผู้อำนวยการด้านระบบนวัตกรรม สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรัตน์ คุรุจิต ซึ่งเป็นประธานการแถลงข่าว และประธานคณะอนุกรรมการนวัตกรรมสื่อกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้กล่าวว่า การจัดงานถือเป็นกระบวนการนำไปขับเคลื่อนให้เกิดนวัตกรรมใหม่หรือต่อยอดจากสิ่งเดิม เป็นพื้นที่รับฟังความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สร้างความร่วมมือเครือข่ายภาคีและพัฒนาคนให้มีความคิดสร้างสรรค์ สร้างความรู้ความเข้าใจ เกิดเป็นงานที่มีคุณค่าและนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ส่งผลดีต่อสังคมทั้งทางด้านศีลธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเกิดการรู้เท่าทันสื่อ ผู้สนใจสามารถส่งผลงาน 4 ด้านหรือด้านใดด้านหนึ่งได้แก่ นวัตกรรมสื่อเพื่อสังคม นวัตกรรมสื่อเพื่อสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมสื่อเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ และนวัตกรรมสื่อเพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ผลงานที่ส่งแบ่งเป็น 1 ประเภทบุคคลทั่วไป มีทั้งมือสมัครเล่นและมืออาชีพ 2 ประเภทสถาบันหรือว่าองค์กรทั้งภาครัฐเอกชนแบ่งเป็นสถาบันหรือองค์กรขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 4 มีนาคม 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 061 409 4462
งาน TMF Media Innovation Awards นะครับก็จัดขึ้นเพื่อต้องการที่จะให้กำลังใจแล้วก็ส่งเสริมคนทำสื่อนะครับที่ทำสื่อดีๆ แล้วก็อยากให้เห็นว่าการทำสื่อที่เป็นนวัตกรรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่อาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าคำว่านวัตกรรมสื่อเนี่ยคืออะไร แต่เราเชื่อว่าในการทำสื่อเนี่ยมีนวัตกรรมสื่อที่ดีอีกมากเลยนะในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำนวัตกรรมนะเพราะฉะนั้น จึงอยากให้คนอื่นเนี่ยคนทำสื่อทั่วๆไปเนี่ยได้เห็นว่านี่แหละคือตัวอย่างที่ดีของนวัตกรรมสื่อนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจคนที่ทำดีอยู่แล้วนะครับให้ทำต่อไปแล้วขยายผลให้มากขึ้น แล้วก็จะได้มีเครือข่ายนะครับร่วมงานกับกองทุนสื่อในการส่งเสริม ช่วยให้ทุนนะครับต่อยอด หรือว่าเป็นการขยายผลต่อไปครับผม